สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เปิดใจตำรวจชุดคลี่คลาย คดีน้องชมพู่ ยืนยันทำคดีนี้ด้วยความมุ่งมั่น พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่เปิดเผยว่า ต้องขอบคุณศาลจังหวัดมุกดาหารที่ตัดสินด้วยความเป็นธรรม และขอยกเครดิตให้กับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ระดมกำลังชุดสืบสวนจากทั่วประเทศมากฝีมือมาที่บ้านกกอก ยืนยันว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมากระบวนการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนนั้นไม่ได้พุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าเป็นผู้กระทำความผิด แต่ยึดจากพยานหลักฐานที่พบเจอทำให้ทราบว่าคนร้ายคือใคร จนนำไปสู่การออกหมายจับต่อศาล โดยตลอดระยะเวลาที่ลงพื้นที่ติดตามคดีมานานกว่า 3 ปีพบว่าเส้นทางบนภูเหล็กไฟยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ มีเนินชันมากกว่า 60 องศา น้องชมพู่ไม่สามารถปีนได้อย่างแน่นอน ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก 3 ขวบจะปีนไปถึงได้แค่ชั้นที่ 2 ของภูเหล็กไฟเท่านั้น กุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุ 3 ขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ พลังงานอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปนั้นไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ และชาวบ้านกกตูมยืนยันว่า หากคนหายสามารถหาได้เจอภายในคืนเดียว สภาพศพที่พบในลักษณะเปลือยกาย พ่อแม่ของน้องชมพู่นั้นยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ และที่เกิดเหตุตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของคนร้ายที่พาน้องชมพู่ไป ซึ่งคนที่ใกล้ชิดน้องชมพู่มีเพียง 14 คน โดย 13 คนมีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่สถานที่ใด ยกเว้นลุงพลเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถยืนยันได้ และลุงพลโกหกในเรื่องของการรับแจ้งเหตุว่าน้องชมพู่หายไปตอนไหน หลังลุงพลอ้างว่าได้รับโทรศัพท์จากป้าแตนว่าหลานหาย แต่แท้จริงแล้วโทรศัพท์มีเพียงเครื่องเดียว และอยู่กับป้าแตนยืนยันว่าทีมงานชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีทำคดีนี้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทั้งการสืบสวนสอบสวนและการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน จนนำมาสู่การตัดสินของศาลว่าลุงพลมีความผิด คลายความสงสัยให้กับคนทั้งประเทศไทย ความคืบหน้า อัยการปรเมศวร์ฟันธงลุงพลรอดยากแม้ยื่นอุทธรณ์ นายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่า หลังศาลจังหวัดมุกดาหาร อ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ระบุว่า ส่วนตัวยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียด แต่ตั้งแต่ที่ตำรวจตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ ส่วนตัวมองว่าต้องมีพยานเห็นว่ามีคนอยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย ซึ่งหากลงข้อหานี้ได้ ข้อหาอื่นก็ลงได้ ส่วนผลชันสูตรพบว่าน้องชมพู่ขาดน้ำขาดอาหาร พนักงานอัยการได้ให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มว่าน่าจะเป็นการจงใจเจตนาฆ่าคนตาย เพราะเล็งเห็นผลว่าเด็กอาจจะตายได้จึงฟ้องไปตามนั้น ซึ่งจะเห็นว่าศาลเชื่อว่าเป็นการพรากผู้เยาว์แสดงว่ามีพยานยืนยัน ส่วนการที่เด็กเสียชีวิตศาลมองว่าไม่ใช่การเจตนาแต่เป็นการประมาท ทิ้งไว้หลายวันแล้วเด็กตาย ซึ่งมองว่าศาลลงถูกต้องแล้ว ในส่วนคดีนี้ที่หลักฐานอาจจะมีน้อยกว่าคดีอื่นๆ นายปรเมศมองว่า คดีอาจไม่จำเป็นที่ต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผลทำให้ศาลลงโทษได้ ส่วนจากพยานหลักฐานที่ศาลยกในคำวินิจฉัย ดูแล้วลุงพลมีโอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้หรือไม่ นายประเมศบอกว่าส่วนตัวมองว่ายากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก ศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติ ความคืบหน้า แรงจูงใจลุงพลที่ทำกับน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ ท่านเรวัตตั้งข้อสังเกตแรงจูงใจลุงพลทำกับน้องชมพู่ 21 ธันวาคม 2566 เพจโหนกระแสได้เผยข้อความระบุว่าท่านเรวัตตั้งข้อสังเกตแรงจูงใจลุงพลเชื่อไสยศาสตร์บูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ในรายการโหนกระแสวันนี้ พูดคุยกันกรณีของศาลชั้นต้นพิพากษาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยตัดสินจำคุกลุงพลชัยพลวิภารวม 20 ปีด้วยในรายการโหนกระแส พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษตรตั้งข้อสังเกตเรื่องของแรงจูงใจของลุงพลโดยบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าลุงพลเป็นคนเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์เป็นคนบูชาเชื่อถือสายมู จึงอาจจะเอาเด็กบริสุทธิ์นั้นไปฆ่าบูชายันเหมือนจะฝังศาลหลักเมืองต้องเอาศพไปฝังไว้ ใต้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อเพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆหรือเอาไปกระทำชำเรามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพาเดินขึ้นไป ชั้นที่สูงไปขนาดนั้นมันมีเจตนามีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวมองว่าเขามีเจตนาฆ่าแต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาหรือ แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์น่ะมันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำเป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้นต้องพาเด็กขึ้นไป เพื่อไปบูชายัญบนนั้นเช่นเดียวกันกับทนายแก้วก็บอกตรงกันว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งบนเขาแต่จงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่าและดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องลี้ลับต่างๆสุดๆอันนี้น่ะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุความคืบหน้ามันจริงทั้งหมดเปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงลุงพลเอาไว้แต่ไม่มีใครเชื่อ ภายหลังศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่1และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่2ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย3 ขวบที่หายออกไปจากบ้านในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อ 11 พฤษภาคม 2563 โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 219 317 วรรคแรก ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมาหลังจากนั้นทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอประกันตัวนายชัยพลวิภาซึ่งศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาโดยใช้หลักทรัพย์ 500,000 บาททั้งนี้หนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงนิสัยของลุงพลครั้งได้เคยสัมภาษณ์และพูดในรายการโหนกระแสว่าตนรู้อยู่แล้วว่าลุงพลแกเป็นคนเกรี้ยวกราดขี้โมโหเจ้าอารมณ์เป็นคนที่ชาวบ้านกกอกนั้นกลัวเหมือนกันคือรู้ตั้งแต่แรกเลยแต่พูดไม่ได้เพราะตอนนั้นแฟนคลับลุงพลเยอะเดี๋ยวเขาจะมาด่าได้นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังบอกว่าจุดที่ทำให้ชาวบ้านกกอกนั้นเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของลุงพลและยังได้เตือนลุงพลด้วยว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัดและที่เคยถามลุงพลลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มกรรชัยยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใดซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้งความคืบหน้าล่าสุดแม่น้องชมพู่เป็นต่อทนายเดชาเผยแม่น้องชมพู่เป็นต่อลุงพลหากอุทธรณ์เพิ่มโทษได้ถึงประหารชีวิต ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแม่น้องชมพู่และครอบครัวเตรียมเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ในข้อหาเจตนาฆ่าแก่ลุงพลในคดีน้องชมพู่ว่าแม่น้องชมพู่จะดำเนินการง่ายกว่าเพราะศาลตัดสินแล้วว่าลุงพลเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาและก็เสียชีวิต ตอนนี้อยู่ที่แม่น้องชมพู่ว่าจะอธิบายต่อศาลอย่างไร ว่าการที่ลุงพลพาน้องชมพู่ขึ้น มีเจตนาร้ายหรือเจตนาฆ่าอย่างไร เชื่อว่าหากแม่น้องชมพู่อุทธรณ์คดีก็จะง่ายแน่นอน และลุงพลมีสิทธิ์รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต ในส่วนของลุงพลก็มีโอกาสในการที่จะต่อสู้ให้ยกฟ้องได้เหมือนกัน โดยอาศัยความเห็นแย้งของท่านอธิบดีผู้พิพากษาและท่านหัวหน้าศาลในช่วงวรรคสุดท้ายของการอ่านคำพิพากษาที่มีการเขียนเอาไว้ ซึ่งเห็นแย้งในครั้งนี้เป็นผลดีต่อตัวลุงพลเองด้วย ตอนนี้มองว่าทั้งสองฝ่ายมีโอกาสการต่อสู้ทางคดีทั้งคู่ คนหนึ่งสู้เพื่อให้ยกฟ้อง คนหนึ่งสู้เพื่อให้ศาลเพิ่มโทษประหารชีวิต ส่วนลุงพลตอนนี้ชีวิตก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย คงอยู่ไม่สุข นอนหลับไม่สบาย หลังจากนี้คงจะเหนื่อยหน่อย วิธีการสู้คดีก็ต้องปรับ หากสู้โดยการกล่าวหาหมา คือเจ้าปลาส้มว่าพาน้องชมพู่ไปตาย ตัวเองมองว่าศาลคงไม่เชื่อถือ เพราะหมาสัญชาตญาณคือรักเจ้าของ หากน้องชมพู่เสียชีวิต คงนั่งเฝ้าจนคนมาเจอ มองว่าอย่าเอามาเป็นประเด็นเลย ถ้าตัวเองมองเกมของทีมทนายลุงพล คงจะคัดค้านเรื่องของคำพูด พ่อแบมว่าไม่น่าเชื่อถืออย่างไร ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่น่าเชื่อถืออย่างไร น่าจะสู้ในด้านนี้มากกว่า ส่วนแม่น้องชมพู่ต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้เป็นต่อลุงพลอยู่แล้ว